ที่สนามชมเชียงใหม่ 700 ปีครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ FC เปิดบ้านนะครับลงเตะนัดที่ 21 ของฤดูกาลต้อนรับการมาเยือนของทีมหนีตายอันดับสุดท้ายบางกอก FC ครับ 11 คนแรกของเราวันนี้ฟิลิเป้ออกสตาร์ทนาทีแรกนะครับแล้วก็ในตำแหน่งผู้รักษาประตูฮะเฉลิมเกียรติที่เพิ่งย้ายมานะครับได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับ บางกอกวันนี้แดนหน้านำโดยดักลาสคาโดโซนะดาวยิงตัวเก่งครับมาดูกันว่าเชียงใหม่ที่ไม่ชนะใครมา 11 นัดจะปลดล็อกได้ไหม เกมแรกเจอกันที่บ้านของบางกอกเราบุกชนะมา 1-0 นะครับ จังหวะนี้ฟรีคิกกับเชียงใหม่เล่นเร็วครับมาที่ธีรพงษ์ดีหามแหเพียวโยนเข้ามาโจแอลขึ้นไปมงชนเสาแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโดโมโห โกรันซูบาร่าครับเชียงใหม่ออกนำเร็วนะฮะตั้งแต่นาทีที่ 5 ครับ1-0ครับจากจังหวะมงของโกรันซูบาร่าดูฮะเพียวเปิดเข้ามานะครับเอานี่โจแอลขึ้นไปมงก่อนครับ บอลกระเด้งพื้นแล้วไปชนเสาครับก่อนที่จะมาเข้าทางของโกรันมงจ่อๆเลยครับ ออกสตาร์ทดีครับเจ้าบ้านเชียงใหม่ขึ้นนำไปแล้ว มาแฟนๆได้เฮเลยครับสะใจเลยครับนานๆจะได้ขึ้นนำก่อนแบบนี้บ้าง <laughs> จากนั้นครับบางกอกก็พยายามที่จะหาโอกาสบุกขึ้นมาแหละในจังหวะนี้ครับจากลูกเตะมุมโยนเข้ามามงโล่งๆปัดแล้วอ้าวโอ้ นาทีที่ 10 เท่านั้นครับ ดักลาสคาโดโซตีเสมอให้กับบางกอก FC เป็น1-1ครับโอ้โหดูภาพช้าครับขึ้นไปมงก่อนโดยวิลเลียมนะฮะ เจ้าปิ๊กเฉลิมเกียรติปัดได้แล้วแต่ว่าบอลมาเข้าทางปืนของดักลาสคาโดโซที่ยืนรอเน่งๆเลยครับ1-1ครับลูกนี้ได้ซ้ำจ่อๆ โอ้นำแค่5นาทีเศษๆครับเชียงใหม่โดนตีเสมอซะแล้ว จากนั้นบางกอกได้ลุยขึ้นมาแล้วกันว่าจริงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมา โอ้โห การฮูครับโยนเข้ามา จังหวะนี้ไม่โดนใครแล้วครับบอลกระเด้งออกหลังไปมา เชียงใหม่โหมบุกหนักแล้วครับต้องการขึ้นนำอีกครั้งแต่ทำอะไรไม่ได้ครับจบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่นะครับ1-1รูปเกมยังไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับยังอึดอัดอยู่ มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับเชียงใหม่ยังไม่เปลี่ยนตัว จากลูกเตะมุมครับโยนเข้ามา บางกอกสกัดได้ครับท่านผู้ชม แล้วโดนยิงสวนลูกนี้อ้าว ผู้ตัดสินเป่าแล้วให้เป็นจุดโทษครับโอ้โห ไปโดนทางด้านเดชาวัฒน์นะเป็นลูกแฮนด์บอลครับแล้วเหยายิงโดนปัดครับโอ้โห พีรพงษ์นะฮะนายทวารของบางกอกเซฟไว้ได้ครับ พยายามจะซ้ำแต่ก็ยังไม่ได้ครับเหยาแทบหมดแรงเลยลูกนี้โอ้โห พลาดโอกาสขึ้นนำครับ มาใหม่ครับแมนอภิวัฒน์เพชรประโคนเปลี่ยนตัวลงมาครับแมนยิงลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ เอาแล้วครับฟิลิเป้หาจังหวะคืนมาเพียวยิงไกลลูกนี้ไปฉลับแล้วครับลูกนี้ออกหลังไป เตะมุมครับเชียงใหม่ เล่นสั้นๆครับ พีรวิทย์เปิดเข้ามาอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห 2-1 ครับ เหยาครับแก้ตัวได้สำเร็จครับนาที 72 ครับเชียงใหม่ขึ้นนำอีกครั้งครับโอ้โห ขัวซี่เหยาเฮอร์มันครับถือว่า หายเครียดเลยครับหลังจากที่พลาดจุดโทษไปก่อนหน้านี้ดูครับ ฮาฟวอลเล่นะครับเรียบร้อยเลยครับ 2-1 ครับเชียงใหม่ดีไปอีกครั้งคลายความกดดันนะครับเหยาโล่งเลยลูกนี้มา เกือบจะเป็นซาตานครับคราวนี้เป็นฮีโร่เลย และในจังหวะนี้ครับผู้ชมเหยากระชากมาแล้วไปโดน เตะเต็มๆนั่นเลยครับรามนรงค์นะตัวสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมานะครับผู้ตัดสินควักใบแดงเลยครับโอ้โหรามนรงค์นะตัวสำรอง แม่ บางกอกเหลือ10 คนครับท่านผู้ชม จังหวะนี้เฉลิมเกียรติออกมาปัดแล้วโดนยิงลูกนี้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ท้ายเกมเชียงใหม่ก็พยายามที่จะคุมสถานการณ์ไว้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเฉือนชนะไปได้อย่างหืดขึ้นคอครับ2-1 ปลดล็อกได้สำเร็จนะครับหลังจากไม่ชนะมาถึง 11 นัดติดต่อกันไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซือทั้งสองฝั่งครับ
Not only me, not only our staff player, also fan, many our Chiang Mai fan club come to. I give 3 points. That's most important today.
ครับก็3แต้มนี้ก็สำคัญมากครับไม่ใช่แค่เขาที่มีความสุขก็3แต้มนี้เขาก็มอบให้กับทุกๆคนสำหรับ แฟนบอลชาวเชียงใหม่ทุกคนด้วยครับไม่ใช่เฉพาะแค่เขาแค่นักฟุตบอลแล้วก็สตาฟโค้ชครับ
I think today I can tell today my way as footballer. I think more next game more better sway <laughs> play more football.
ก็วันนี้เขาก็ยอมรับว่ามันเรายังเล่นฟุตบอลได้ไม่สวยเท่าที่ควรเดี๋ยวเกมหน้าเขาจะปรับให้ดีขึ้นครับ
But sometimes football, my way can win and the sway cannot win. This is football.
ครับก็เป็นธรรมดาฟุตบอลบางครั้งเราเล่นไม่ดีแต่เราชนะก็เป็นไปได้
Thank you for coming today and cheer us and support us. Also next game we try to best come to stadium and push more player.
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลเชียงใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวแมตช์หน้าเขาก็จะพยายามทำทีมให้ดีขึ้นมาอีกก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลช่วยเข้ามาเชียร์เป็นกำลังใจให้นักเตะเยอะๆครับ
วันนี้สนุกมากครับเกมสนุกเพราะว่ามาเยือนเชียงใหม่แล้วครับเชียงใหม่ทีมเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีครับแล้วก็ผมก็เตรียมการบ้านมาดีแต่ว่า วันนี้ต้องยอมรับว่าเด็กผมสมาธิเรื่องการเสียประตูง่าย ครับช่วงแรก5 นาทีแรกก็เสียแล้วครับแล้วก็ไล่คืนมาเลยนะ ครึ่งหลังก็ ปรับมานิดนึงเลยก็ เสียฟาวเยอะเลยครับ เป็นลูกทำให้เสียประตูลูกนึงครับก็ฝากถึงแฟนบอลบางกอกวันนี้ที่มาเชียร์ผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้แต้มจากที่เชียงใหม่ไปเลยนะก็เกมหน้าไปเยือนลำปางก็หวังแต้มเหมือนกันครับก็หวัง3แต้มครับพูดง่ายๆทุกแมตช์ผมหวัง3แต้มหมดเลยนะผมก็หวังว่าเด็กผมจะทำหน้าที่ได้ดีทุกคนเลยนะแล้วก็สู้กันต่อไปแล้วขอบคุณแฟนๆครับรอ3แต้มแรกให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอเครื่องติดผมก็มั่นใจว่าทีมเราจะชนะได้เลยครับ